ลักษณะไก่เก่งในปัจจุบัน ปัจจุบันแค่ไหน เอาช่วงไหน แต่ก่อนผมเคยทำคลิปไว้นานแล้ว วันนี้ 25 มีนา 2568 ปัจจุบันมากๆเลย คือมีอยู่ 6 อย่างนะครับ มีอยู่ 6 อย่างนะครับ ลักษณะไก่เก่งนะครับ นะ นะครับ อย่างที่ 1นะครับ แข้งดี แข้งดีเบอร์แข้งดีแม่นคม ตีแรง แข้งดีเบอร์แข้งดีแม่นคม นี่คืออย่างที่ 1 ต้องมีในไก่ตัวหนึ่ง ขี้ๆเลยไม่มีอะไรเลยมีอันนี้ไว้นะ เงินพันเงินหมื่นนี้ ไปได้มาได้ อันอื่นมันจะแบบพอได้ไงนะ 2ชั้นเชิงดี สมรักคำสิงห์ แสนชัยมวยไทยยิมนะ หรือสามารถพยัคฆ์อรุณนั่นชั้นเชิงดี ประมาณนั้น จะเป็นพม่าหรือเป็นเชิงก็แล้วแต่คุณเนี่ยมีเล่ห์มีเหลี่ยม มีการหลบ มึงต่อยมาปั๊บ สามารถพยัคฆ์อรุณนะ ผมชอบมาก มึงต่อยหน้ากูมาปั๊บ ยื่นหน้าไปก่อน มึงต่อยมาปั๊บ กูหลบหน้าปั๊บ สวนเขาสวนหมัดมาอย่างงี้ ฟิวกูหลบออก ระหว่างเขาต่อยมาเนี่ย ไหล่เข้าไป หัวเข้าไป ระหว่างเขาต่อยมาเนี่ย ไหล่เข้าไป หัวเข้าไป หัวเขาก็จะมาแถวนี้ พอเขาต่อยมาเราหลบหมัดปั๊บ หัวมันจะสวนเลย ดึงหน้าฟับปึ๊บ ดึงหน้าหลบปั๊บ หมัดนี้สวนปึ๊บ ตอนหลบอ่ะสวนด้วยนั่นคือชั้นเชิงดีนี่ครับชั้นเชิงดี แล้วก็เร็ว 3 อย่างนะครับ ลักษณะไก่เก่งต้องมี 3 อย่างนี้นะครับผม เร็วนะ เร็วก็ปึ๊บฟับปึ๊บฟับโอ้โหอย่างกับกังฟูเร็ว แล้วก็3 อย่างนี้ต้องมีนะ ลักษณะไก่เก่งต้องมี4 5 6เนี่ย จะมีหรือไม่มีก็ถ้ามีได้ก็ดีนะ 4 กระดูกโครงสร้างดีมีง่อน อย่างน้อยๆมีง่อน 50% จะดีมาก เพื่อเวลาเขาตีเราเราจะนะ เวลาเขาตีเราเราจะทนได้นะ ไก่เก่งโดนตีเหมือนกัน แพ้ได้ด้วยนะฮะแม่ไก่เก่งมันโดนตีด้วยเลยครับ โดนนะฮะแพ้ได้ด้วยครับนะ 6 โหเฮงดีนะครับ 6 ฮะโหเฮงดีก็คือพวกสีสันต่างๆ แล้วก็ลักษณะหางกระดกอกตั้งนะ ไอ้พวกที่เป็นไก่พม่าก็จะหางกระดกอกตั้งแบบไก่ไทยก็จะสีดี เหลืองหางขาวดูหางดำประมาณนั้นนะครับ 6 สมส่วนน้ำหนัก2โล8ความสูงและลอยก็2โล8ไม่ใช่เตี้ยล่ำน้ำหนัก3โลแต่ลอยชนเขาเรียกตุกกันอะน้ำหนัก3โลแต่ลอยชน2โล6ไงก็ไม่ได้ ไก่สูง3โล2แต่น้ำหนัก2โล7อย่างเงี้ยก็ไม่สมส่วน ตามนี้นะครับสวัสดีครับ